ที่นี่คือหาดในทอน ห้องเช่าหน้าหาดจะเป็นแบบนี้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  แบบนี้แบบนี้ถนนแบบนี้ เอารถคันนี้มา ของปอภูเก็ต แล้วก็หน้าหาด ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ เดินจาก ห้องพัก มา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  ลงบันได แล้วก็เข้าหน้าหาด หน้าหาดในทอน ทางเดินลงหาดก็สบายสบายร่มรื่น มีต้นสน อยู่ ต้นไม้ประดับต้นสนอยู่เนี่ยข้างบน ลงมานิดเดียว ก็จะถึงทะเล สามารถ ใส่ชุด อาบน้ำชุดว่ายน้ำชุดเล่นน้ำทะเล เดินจากห้องพักมาถึงทะเลได้ โดยง่าย คลื่นลมทะเล ในช่วงเดือน กันยา ก็ประมาณนี้